สวัสดีครับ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 
วันนี้ยังไงคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตอนแรกเมื่อวาน run through ครับยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเวลามันใกล้ขึ้นเข้ามาใช่ตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกให้ถามน้องๆเลยดีกว่า
ตื่นเต้นไหม
ยิ่งบวกกับอากาศที่หนาวมากๆ
ข้างในใช่ไหม
หนาวใช่ไหมโอเค
มันแบบมันยิ่งตื่นเต้นนะใช่อากาศแบบเย็นๆนี่แบบ
แต่ว่าพวกเราไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะร้อน
ใช่
สะบัด
ยับ
ที่
ยับ
ยับ
เปิดมา
จุงนิ่งๆนะ
จุงนิ่งๆเหรอ
จุงนิ่งๆนะ
จุงเก็บอาการครับช่วงนี้
โอเค
กังวลแล้วมันแบบมันตัวเย็นนะตอนนี้
ไม่ต่างครับ
วันนี้เตรียมโชว์พิเศษอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
เอาจริงๆแล้ววันนี้ก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องรอติดตามกันในโชว์ครับ
เยอะแยะเลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์มีแน่นอนครับ
spoil ไม่ได้เลย
ไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวหลุดอะเนาะ
เราไปทีละคู่ไหมเรื่องความพิเศษของโชว์แต่ละคู่เริ่มจากเอิร์ทมิกก่อน
ได้ครับ
ของเรามี
โชว์ของเรา
มีโชว์พิเศษอะไรบ้างครับ
ผมว่าเราอุ้ยมันพูดแล้วมันก็เหมือน spoil อ่ะ
บอกเลยว่าต้องมีเรื่องเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ
ครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของเอิร์ธมุมนี้ของมิก
ครับบอกเลยจะมีเหตุการณ์แบบเข็มขัดสั้นแน่นอนครับ
อะไร
ช็อต belt
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
โอเคทำได้ดีฮะ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงไง
ทางฝั่งของจุงดังนะคะยังไงบ้างครับวันนี้ความพิเศษของโชว์ของเรา
โอ้โหความพิเศษใช่ไหม
ความพิเศษ
เอาจริงๆว่าแค่แบบเรามา
จริง
เรามาคอนเสิร์ต
ผมว่านี่คือครั้งแรกของเราด้วยครับผมด้วยเวลาที่มันสั้นขนาดนี้แล้วเราแบบได้มีโอกาสได้ขึ้นในวันนี้ก็คือแบบก็คือแค่นี้ก็คือแบบ
ครั้งแรก
special สำหรับพวกเราแล้วก็วันนี้จะโชว์อะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกันครับผมก็หวังว่าแฟนๆจะภูมิใจเพราะว่าผมสองคนก็ตั้งใจมากครับทุกคนตั้งใจมาก
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบยังไม่ได้เคยเห็นมุมนี้ของเราด้วยครับผมใช่ที่เราจะโชว์วันนี้
ซ้อมกันมาหนักไหมครับ
โหหนักหน่วงเลยครับ
สนุก
จริงแต่ว่าสนุก
แต่สนุกมาก
ครับผมเพราะว่าเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับแฟนๆ
ใช่
โอเคทางฝั่งของปอนด์ภูวินล่ะคะยังไงคะโชว์วันนี้
ของเราสองคน
จริงๆแล้วก็มีโชว์พิเศษเยอะนะครับที่แบบว่าอยากจะให้คนได้ติดตามเนาะ
ใช่แต่ว่าความพิเศษของเราผมบอกเลยว่าคู่เราเนี่ยทุ่มเท
ทุ่มเทใช่
ทุ่มเทสุดฤทธิ์ให้กับโชว์ให้มันออกมาดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ให้คนดูแบบอิ่มใจที่สุดเลยครับดังนั้นรอดูนะครับ
ครับ
มันจะมีของแต่ละคู่มันจะมีความพิเศษที่แบบเป็น guest หรือว่าจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างนี้บ้างปะ
โอ้โอ้โอ้บอกไม่ได้
บางอย่างก็พูดไม่ได้อะ
บอกไม่ได้
อาจจะไม่มีก็ได้
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ฮะ
ใช่
ซึ่งต้องรอติดตามกันในโชว์นะฮะ
ใช่แล้ว
คู่นี้คือเป็นอย่างนี้แล้วก็คือ มีแน่ๆเลย
ผมว่าทุกคู่มีอยู่แล้วมีกิมมิคของแต่ละคู่อยู่แล้ว แต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าแต่ละคู่เนี่ยจะมีอะไรที่แบบพิเศษออกมา
น่าใช่
ใช่
มีแอบเห็นโชว์ของแต่ละคู่กันแล้วไหนมีพูดถึงแต่ละคู่หน่อยว่าเราพอเราดูของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างเผื่อแฟนๆที่ใครอยากจะตามมาจะได้ตามมา
จริงๆแล้วโชว์เดี่ยวของแต่ละคนเนี่ย ผมบอกเลยว่านอกจากคู่ตัวเองไม่มีใครได้เห็นของคนอื่นเลย
เออ
ใช่เพราะว่าทุกคนต่างเก็บ
ต่างซ้อม
ต่างคนต่างซ้อมแล้วเก็บเป็นความลับ
เรียกว่าซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่ม
ซ้อมกันมา
ซุ่มซ้อมครับ
ด้วยความธีมแบบคอนเสิร์ตมันเป็นกองแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ keep secret ไปก่อนแบบ
ใช่
ไปก่อน
มาเซอร์ไพรส์ของจริง
เซอร์ไพรส์ทีเดียวใช่
เรียกว่าวันนี้แบบซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงเนาะ
ใช่
ไงครับถึงวันจะขึ้นโชว์แล้วมันหายเหนื่อยไหมครับวันนี้
มันรู้สึกตื้นตันใจนะพี่เนาะ
รู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจรู้สึกแบบว่า
แล้วก็ตื้นตันใจอย่างที่
ใช่
ปอนบอก
ครับ
ครับ ก็มันเป็นวันที่พวกเราทั้ง 6 คนรอคอยที่จะเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะทำวันนี้ให้เต็มที่
ใช่
แล้วก็อยากมอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนครับ
ใช่
เพราะว่าเราห่างหายจากการ fan meet ไปสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งใช่
เออเนี่ย
นี่เป็นแบบ on stage ครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ครับใช่
โอ้ยเพราะว่าของเรา เออเออในไทยไทยในไทยในไทยไทยใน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 ไทย
เออ
ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกไหมแฟนๆแบบก็มารอเราเยอะแยะเลย
ยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยครับ
ยังไม่ได้ออกไป
เมื่อเช้านี้คือวุ่นวายกันแบบสุดฤทธิ์เลยครับวิ่ง
แต่เราก็สัมผัสได้ถึงว่าแบบพลังรักนะ
ใช่
เออ
โอ้ยแต่ถ้าเห็นก็น่าจะขาสั่นกว่านี้แต่ตอนนี้
ใช่ใช่
จริง
ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวอยู่หลังเวทีอ่ะเริ่มมาแล้ว
มาละ
มือเย็นมือสั่นขาสั่น
มาละ
แล้วพอเดินขึ้นไปอ่ะ
ร้อนเลย
แต่มือเย็นนะรู้ยัง
เป็นไงในโซเชียลแฟนๆส่งกำลังใจให้เรายังไงบ้าง
โอ้ยเยอะมาก
ทุกวันเล
เยอะมากเลยครับโอ้โหมาทุกวันเลยครับผม
ย
ใช่ครับ
ใช่
ทั้ง food support
โอ้แน่นมาก support
โอ้โหอาหารการกิน
ใช่ครับ
ต่างๆนานาคือทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้ง 6 คนดีมากครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบเอากำลังใจที่ทุกคนให้มาแล้วก็อยากจะให้กำลังใจให้เขาด้วยว่าเราแบบ
ใช่
เออ
มาร่วมสนุกกันดีกว่า
ฝั่งนู้นเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนิดนึง
อ๋อจะบอกว่าก็แฟนคลับก็แบบ support พวกเราดีมากครับ ส่ง food support มา จริงแล้วตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหซ้อมขนาดนี้น่าจะผอมแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แต่ก็คือจะบอกว่าทุกชั่วโมงในการซ้อมก็คือนั่งกินนั่งกินนั่งกินไม่หยุดเลย
ก็แฟนคลับเขารักเราไงเขาก็เลย
ใช่ ครับแล้วเราก็อยากมอบความรักให้กับแฟนคลับกลับด้วยครับผม
ครับ
โอเค
โอเคเนาะ